วิถีชีวิตใหม่ New Normal ภูมิใจเสนอ ยอดไลค์ ส่วนลด ได้คุย เชิญรับชมได้เลยครับ มา วิถีชีวิตแบบเดิมเนี่ยเช็คอินเรียกยอดไลค์ แต่วิถีชีวิตใหม่เช็คอินเรียกยอด
ยอดแหละ
ยอด เยี่ยม เยี่ยมมากครับ ต่อเรื่องที่สอง เมื่อก่อนกินข้าวกับครอบครัวมีส่วนลด ส่วนวิถีชีวิตใหม่เนี่ยกินแยกแต่ก็มีส่วนลด ลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สุดท้ายเลย เมื่อก่อนน่ะรอทำผมได้คุยเหมือนไม่ได้เจอกัน10 ปีแหมเมาเมาเมาส่วนวิถีชีวิตใหม่ จองมาก่อนก็ยังได้คุย คุยกับใคร คุยว่าเราคนไทยไม่แพ้ใครเรื่องป้องกันโควิด อย่าชะล่าใจทำต่อไปให้โควิดหายไปตลอดกาลกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์